มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะป้ากะพาสาวพรมากวดพี่น้องเด้ กับบ่าวแม็กพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ น้องไผก็ยังอยู่ในรถ เพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาเทื่อ นี่ป้ากะสิพาเพิ่นมากวดอยู่โฮงหมอสวรรค์ เด้ สาวพรเพิ่นก็มาฮอดโฮงหมอสวรรค์แล้วพี่น้อง ป้ากะมาพี่น้อง มากวดท้องมื้อนี้ ป้าเอ้ย พาสาวพรไปหาหมอ มื้อนี้ป้ามาแล้วเด้อพี่น้อง มากับบ่าวแม็กพร้อม นี่ป้ากะพาสาวพรมากวดพี่น้อง บ่ได้ย่างก็พูดเลยอะ มากับบ่าวแม็กพร้อมพี่น้อง กับสาวพร ป้า มีสามคนมามื้อนี้ ไปๆ ยังบ่ทันได้เกิดเด้อพี่น้อง สาวแพทย์เพิ่นก็บริการดีเด้อพี่น้อง เพิ่นสิไปเฝ้าสาวพรอยู่ห้องน้ำเด้อ เบิ่งเด้อ FC พี่น้อง นี่กะป้ากะพาสาวพรมาโฮงหมออีกแล้วพี่น้อง โฮงหมออยู่สวรรค์ เมื่อก่อนนะป้าพาเพิ่นมาเซโนพี่น้อง มื้อนี้ป้ากะมาสวรรค์เด้อ มื้อนี้มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มา ไปๆ ป้ากะสิไป ป้ากะสิไปนำหลัง แพทย์เพิ่นกะบริการดีพี่น้อง โฮงหมอบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง สาวพรเพิ่นสิเตรียมเข้าผ่าตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งนำกัน อีตนพี่น้อง เห็นสาวพรก็น้ำตาจนยังออกแล้ว เจ็บพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง ลูกสาวพรเบิ่งเด้อ โอ้ย เป็นตาซังอีหลี
เพศหญิงเด้อ น้ำหนัก 3 โล
โอ้ย ป้าดีใจดี ดีใจหลายพี่น้อง เห็นหลาน โอ้ย แพทย์เพิ่นกะซอยเหลือเต็มที่พี่น้อง ปลอดภัยดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจแพทย์หลายๆ โอ้ย เป็นตาซังพี่น้อง เบิ่งเด้อ FC เด้อ ถ้าอยากเบิ่งว่าป้าเอ้ย เบิ่งหลานให้แน่ มื้อนี้ป้าก็มาถ่ายแล้วพี่น้อง ให้ได้เห็นเด้อว่าหลานน้อยเป็นตาซังพี่น้อง เมื่อกี้นี้เลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ป้าก็ดีใจหลายพี่น้อง นี่เด้อ ลูกสาวพรพี่น้องออกมาเลยเด้อ
เบิ่ง ป้าดีใจหลาย หน้าคือไผ หน้าคือไผ
หน้าคือไผ โอ้โห คือบ่าวแม็กเลยพี่น้อง หน้าทางดังคม
หน้าคือไผ
โอ้ย เป็นตาซังอีหลีพี่น้อง
ซังเด้
ป้าดีใจสุดๆเลยพี่น้อง อากูผ่าออกเด้อพี่น้องเด้อ สาวพรบ่ได้คลอดเองเด้อ เพิ่นคลอดยากพี่น้อง เพิ่นก็เลยผ่าออก โอเค ได้แล้ว สาวแพทย์ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สาวพรออกจากผ่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังพักฟื้นอยู่พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งหลานป้าพี่น้อง คือสาวพรบ่ หรือคือบ่าวแม็กพี่น้อง มื้อนี้ลุงก็สิบ่ได้มาเด้อ มาแต่ป้าเด้อ พาสาวพรมาเกิดลูกพี่น้อง เด้อ เด้น้องใบข้าวนี่ เบิ่งน้องต้น น้องใบข้าวใส่ชุดเขียวพี่น้อง แล้วก็ FC น้องใบข้าวพี่น้อง เพิ่นก็เอาแพมเพิร์สแม่นบ่ลูก นี่เด้ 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 มาให้อีหล่าใบข้าวนี่เด้ ขอบใจหลายๆเด้อ ผู้สาวสองคน
ไปเลาะหาสาวพรอยู่ห้อง
แม่นบ่ พี่น้อง ถ้าเพิ่นนอน
ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະ ນ້ອງໆ ເพิ่นกะมีน้ำใจมาช่วยสาวพรเด้อ นี่เบิ่งเด้อ นี่เด้อ พี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ สองสามมื้อสาวพรก็ซื่นแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นก็อุ้มน้องใบข้าวได้แล้วเด้อพี่น้อง ซื่นแล้ว แข็งแฮงแล้วพี่น้อง ตลอดปลอดภัยแล้ว สาวพรกะป้าดีใจสุดๆ เด้อ
มาเข้านั่ง เข้านั่ง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะป้าสิบ่มีหยังหลายเด้อ ป้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า สาวพรมาโฮงหมอพี่น้อง สองมื้อสามมื้อกะสาวพรหันแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็สิได้กลับบ้าน เพราะว่าแพทย์เพิ่นกะดูแลดีพี่น้อง เพิ่นบริการดีเด้อ น้องใบข้าวก็ปลอดภัย สาวพรก็ปลอดภัย ป้าดีหลายๆ ดีใจหลายๆ พี่น้อง ขอบใจแพทย์เพิ่นหลายๆ เด้อ
แพทย์เพิ่นกะหลายคนเด้อ มาให้กำลังใจน้องใบข้าวพี่น้อง ขอบใจหลายๆ พี่น้อง
เมือละเด้อพี่น้องเอ้ย สาวพรเมือบ้านแล้ว แข็งแฮงแล้วพี่น้อง พุ้น อ้าว ย่านแดดถืกน้องใบข้าวพี่น้องเอ้ย พุ้น ฮอดรถละพุ้น อ้าย น้องใบข้าวสิได้เมือบ้านละเด้อ พุ้นเด้ บ่าวแม็ก พ่อเพิ่นสิมาอุ้มเอาเอง
น้องใบข้าวขึ้นรถแล้วพี่น้อง สิได้เมือแล้วเด้อ นี่พ่อเพิ่นมาฮับเอาละพุ้นนะ